เฮ้ยเป็นคิงแล้วว่ะเฮ้ย <laughs> เริ่มใหม่ เออ อะไรอ่ะ โอ้ยตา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 ยมาถึงโอ้โห เชี่ยมาถึงกูก็โดนเลย วิ่งให้ไวไปสุด ตีมัน ตี ตัวเล็กแต่ห้าวอ่ะ มา เฮ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โหเจอใหญ่กว่ามา ได้ เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาให้ความ โอ้โหชิบหายแล้ว ใหญ่จริงใหญ่จริงไปแล้วไปแล้ว โหดจังวะ ไม่ได้เรายังใหญ่ไม่พออย่าไปห้าว เอานี่ก่อน แรงที่อะไรแหละ โอ้โห เอามัน มีอะไร ยุ่งเหรอ เอามัน เรียบร้อยแตก เอามัน ที่19อยู่ที่สุดท้ายเลยปะเนี่ย เอามัน ไอตัวใหญ่นั้นอุ้ยตัวใหญ่นี่น่ากินนะเนี่ย ลุย ทุบทุบทุบ โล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  ชีพหาย จะมาเปล่าจะมาเปล่า มาก็เอาได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ไม่ยั้งเลยถอยก่อนถอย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  เนื้อปูเนื้อปู ไม้ กลายเป็นปูเผาเลยกู ไอตัวใหญ่นี่น่าตีนะ ไม่น่าสู้ไหวใหญ่เกิน ฮะ โอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ยไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเพนก่อน กระทะใหญ่ๆ เอาไว้ตีตัวใหญ่ๆ เฮียอย่างห้าว เออ เฮ้ยกล่องได้เงิน เก็บหอมรอมริบกัน ตีตัวเล็กๆกัน ห้าวมีปืนแล้วห้าวพอปืนหมด ไปไหนไปไหน ไปไหน ข้างหลังข้างหลัง ไอ้นี่ตีกูเหรอตีกูเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาได้เหรอ เราได้นะว่ามันได้ นี่ปูเผา ปูเผาปูเผา กินตัวใหญ่ๆด้วย นี่ปูเผา อร่อยห่อ เฮ้ยอะไร อะไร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  ปูเผา อร่อยเหาะไหมล่ะ เฮ้ย อร่อยเหาะ เดี๋ยวเท่าไหร่อ่ะ7ไปตีนู่นเลยเห็นแบบๆไปไหนละ อร่อยเหาะ ไปกล้อง ฉันจะเอาเฮ้ยเอานี่ก่อน เผาปูเผาอร่อยเหาะ ตีกันทำไม <laughs> อี มีไฟแล้วห้าว นี่ กูมีไฟกูมีไฟ เอาปืนมา ไหนวะ โบะโบะ โบะโบะ อีอีอี เอาดิ เฮ้ยยิงมาดิ เออหูติดขี้ ติดขี้บอเมื่อกี้ เฮ้ย ฉันมีปืนไฟใครยิงปืนเมื่อกี้ เผาย่างสด ย่างสด เฮ้ยไม่เอา เอาไปยิงสักนัด ค่อยกลับมาเก็บ เผา อีเฮ้ยค้อนอะไรอะ อาวุธหมดเก็บก่อน อ้าวหายไปแล้ว ปูไทย อี อันดับ10แล้ว คัตเตอร์นะ ดูดิใช้คัตเตอร์เป็นอะไร เป็นเนื้อปูธรรมดา ปูสด เอาปืนดีกว่า เดี๋ยว3 นัด เฮ้ยอันนี้เอาอันนี้ อะไรอะไรอะไร อะไรล่ะ อะไรล่ะ มีปืนแล้วไงล่ะ โอ้ยใหญ่ดีจัง เผายางสด เฮ้ย เติมกระสุน ใครมันยิงปืนแถวนี้อีกแล้ว เตา เตาอึดจังวะ โอ้ยแทบตายบ้าเลย เฮ้ยเฮ้ย ไฟไฟไฟ เผาเผา ยางสดยางสดยางสด นี่ยางสด ถือปืนลูกซอง ไม่ใช่ผู้เล่น โอเค ยิง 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 เออเออ เออ ไม่ได้ละเปิดติยิงเฮ้ยตีผิด โอ้โอ้เน็ตเน็ต โอ้ยเจ็บโอ้เจ็บ โอ้โห งำงำงำ เอาตัวเล็กกัน เดี๋ยวเก็บ skill ก่อน ใครใช้ปืน โอ้โห ตีทีเดียวแตกเลยวะ ความไปดิความไปดิ ลงน้ำหนีลงน้ำหรอหนีลงน้ำหรอไม่มีทางให้หนีแล้ว ลุมลุม เอาสองเอาสอง อร่อยเหาะ ตีอี ผมไม่ต้องเปิดอันติกันแล้วโคตรกากเลย ใครมันยิงอยู่ข้างล่าง เย็ด เอาแตก คิงเหรอ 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 นี่อี เอาปืนมาเอาอันนี้ได้ไปเอาปืนมา เอาปืนมานี่ นี่ กูแตก หนีก่อนพี่หนีก่อน ยิงมัน ที่5แล้ว โอ้ยิงตูด มันยิงอัตโนมัติหรือไงไม่เข้าใจ มาแล้ว ขอ ไม่รอด ไฟ ไฟเยอร์ อี มันตีอัตโนมัติเหรอมันเดินตาม ไม่ได้คลิกเมาส์นะ ไม่ได้กดปุ่มอะไรมันตีอัตโนมัติ นี่ อี ไปไหน ไอ้เหี้ยของหมด เอามัน เอามัน อี แมงมุมกัด แมงมุมกัดเดี๋ยวเอาอาวุธก่อน ก็กัดนั่นแหละแมงมุม เฮ้ยเราเก็บไม้เท้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ เพิ่มตี8 ครั้ง ไอ้ปูนี้ ห้าวห้าว นี่ ได้ยินว่าเป็นปูระดับสูง เฮ้ยเป็นคิงแล้วว่ะเฮ้ย <laughs> มาเป็นคิงแล้วห้าว เป็นคิงแล้วห้าวเป็นคิงแล้วห้าว มันเดินไม่ค่อยได้วะติด เป็นคิงแล้วติดนู่นติดนี่ ก็ตัวมันใหญ่ เฮ้ยโชยุ อยากกินซูชิเอามานี่ โชยุหาย สองทีนี่ไป โบ๊ะฟ้ามาดิ เป็น King of Crabs แล้วเว้ย เอาปืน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  ยิงแบบเบรส กระจาย บีบลูกซอง ยังไง กูเป็นคิงไงเอาดิกูเป็นคิงกูเป็นคิงกูเป็นคิง กูเป็นคิงกูเป็นคิง เฮ้ยทำไมมันอึดจังวะ เหี้ยอึดจนน่าใจหาย ใครยิงอยู่แถวนี้ นี่ อุ้ย วันตี อย่าตีฟรีไม่ให้ตีฟรี นิสัยไม่ดี ตีฟรีนิสัยไม่ดี เดี๋ยวเหอะ ปืนหมดชิบหายละ นี่ ไฟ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  กูติดกูติดกูจะเอาไฟ เผา burn baby burn นี่ เอายังไม่ตาย burn baby burn อะไร จะเอาเหรอเปิดติสู้แล้ว อะไรเนี่ยคัตเตอร์เหรอ อะไรเล่า ไอ้มีดสั้นนี่ก็ดีนะเร็วดี ไป โบ๊ะบะโบ๊ะบะไอ้นี่พ่นไฟพ่นไฟเหรอพ่นไฟเหรอเป็นคิงนะเว้ย คิงมาแล้วคิงมาแล้ว <laughs> อะไรแล้วอะไรอะไรอะไร ซัดลงน้ำ โอ้โห อะไรล่ะมา เปิดอันตี้ เคาะ เฮ้ยโลแตกกูจะตายไหมจะมีคนแจมไหม เฮ้ยโอ้ยเกือบตาย เฉย อาวุธก็ไม่มี ต้องหาอาวุธละ อีอันนี้ อันนี้จะกิน มัน โลโลโล เฮ้ย อาวุธ เอามานี่ ลูกซอง เฮ้ยอย่ายิงเล่นอย่ายิงเล่น อี อี อีเป็นคิงนะเว้ย เป็นคิงนะเว้ย อ่ะอ่ะ เออ เออเออ เอา เอา what ดีๆก็ตาย อย่างวะ นี่คือของของฉัน โอ้ย เดินอืดอาดอย่างนี้โดนอะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่ต้องว่องไวอย่าอึดอัด มิ้นเหรอมิ้นมิ้นมิ้นไหนมิ้นไหนไม่รู้จักตีตี ตี ตี คิงคนนี้ใจร้าย เอามิ้นอีกแล้ว อีอีอี เอา player หวัดดี โอ้ติดติดติดพอละติด stamina recharge จังเลย ไปไหนละ มันปูอร่อย เฮ้ย เฮ้ยทำไมอยู่ดีเลือดลดเฉย งงแดก เรียบร้อยแล้วการเป็นที่หนึ่งของปูเฮ้ยของปู